มีไข่ดาวสวยจังเลย เป็นยางมะตูมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ น้ำเมื่อสตัน
Rosenkohl.
เรากลับมาดูไข่ดาวเราทำไมหน้ามันเละตุ้มเป๊ะอย่างนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เขาทำให้สาก่อนเนาะ ข้างล่างก็จะเป็น เนื้อหมูนะคะ ทอด แล้วไข่ดาวมาริสาทำไมมันแตกเงี้ย น่ากินไหมไข่หมู แล้วก็ผัก อันนี้เราจะทำการอบปอเปี๊ยะนะคะ จะใช้วิธีอบนะคะ ไม่ทอดเนาะ ถ้าถ้าเป็นเมืองไทยก็จะทอดปอเปี๊ยะนะคะ อันนี้จะเป็น ปอเปี๊ยะไส้ผักนะคะ นี่ค่ะ แช่แข็งแล้วเดี๋ยวเราอบมันก็จะเหลืองน่าทานเนาะ เดี๋ยวเราจะทำการอบนะคะ ประมาณมีวีล้างก็ฟุนเซมินุตเอง
Neun.
เก้านาทีนะคะ เราจะอบ โอ้ นี่นี่เดี๋ยวจะลองชิมของเขาดู โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆอร่อยมากเลย ลองชิมดูนะคะ มันออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย อบนะคะ เก้านาทีนะคะ ใช้เวลานิดเดียวเนาะ เราอบปอเปี๊ยะเก้านาทีเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะต้อง เดี๋ยวจะอบอันนี้ไก่นะคะ คือมันยังไม่สุกนะ แต่เขาปรุงเครื่องมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวอันนี้แช่แข็งนะคะปอเปี๊ยะอบเสร็จแล้วก็จะอบไก่ต่อนะคะ เพราะว่าไก่นี้ใช้เวลานานกว่าเนาะ อันนี้คือน้ำจิ้มไก่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้ม เออ นี่จะเป็นน้ำจิ้มที่กินกับ ปอเปี๊ยะนะคะ ปอเปี๊ยะเหมือนกัน น้ำจิ้มแต่คนจะคนละยี่ห้อนะคะ แล้วเราจะอบไอ้นี่ต่อนะคะ จะอบไก่ต่อ อืม ไหม้ไปนิดนึง เขาเร่งไฟซะแรงเลยค่ะ คุณชาย อืม สีจะจางกว่าแต่ ไม่แน่ใจว่าจะอร่อยไหมจากการอบไก่ต่อนะคะ ทะแยงนิดนึงเพราะมันร้อนนะคะ หน้าตามันน่าจะเหมือนไก่ เค เอฟ ซี เนาะ ไม่แน่ใจ ร้อนค่ะร้อน เออ เตรียมน้ำจิ้มไก่ไว้รอละ เดี๋ยวอบประมาณยี่สิบนาทีนะคะ แต่มันจะเหลือง มันเหมือนไก่ย่างเลยนะ อ่าอันนี้ส่วนของตานะคะ สี่ชิ้นน้อยๆ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ